การทำความสะอาดนะคะ เริ่มต้นที่รางล่างก่อนเลยนะคะรางล่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเศษฝุ่นหรือเส้นผมนะคะ หลีกเลี่ยงอย่าให้เขามาอุดตันราง เพราะการอุดตันรางตรงนี้เป็นล้อ ถ้าล้อไม่ว่าจะเป็นเศษฝุ่นหรือเส้นผมมาอุดตัน มันจะทำให้รางไม่ไม่ไม่โฟอะค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็สามารถใช้ผ้าชุ่มน้ำหมาดๆหรือเครื่องดูดฝุ่นก็ได้ค่ะ ปัดทำความสะอาดรางทุกจุดที่เป็นประตูนะคะค่ะ แล้วก็ในอนาคตถ้าสมมติว่าบานเนี้ยมันรู้สึกว่ามันฝืด สามารถที่จะใช้น้ำมันอเนกประสงค์พวกโซแนกอะค่ะ ฉีดทำความเอ่อฉีดที่รางตรงนี้นะคะ ล่างแล้วก็บนค่ะ ตรงด้านล่างที่เป็นพลาสติกทุกจุดเลย มันจะทำให้มันลื่นขึ้นค่ะ อันนี้คือการทำความสะอาดรางด้านล่างก่อน แล้วในส่วนของการทำความสะอาดผ้ามุ้งนะคะ การทำความสะอาดผ้ามุ้งง่ายๆค่ะ บางบ้านจะมีเครื่องดูดฝุ่นที่เป็นขนแปรง สามารถใช้เครื่องดูดฝุ่นที่เป็นขนแปรงเนี่ยปัดทำความสะอาดได้เลย แต่บางบ้านอ่ะกำลังวัดไฟของเครื่องดูดฝุ่นอ่ะมันมันน้อยไม่เพียงพอ แปรงตัวนี้ค่ะ เป็นแปรงหน้าหน้ากว้างและขนอ่อน หนิงเอามาเสริมศักยภาพของเครื่องดูดฝุ่นคือเนี่ยค่ะ เวลาปัดทำความสะอาดมันจะเข้าตามซอก แล้วก็เอาเครื่องดูดฝุ่นประกบด้วย มันจะได้ฝุ่นไม่คุ้งเข้าตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แปรงล่างบนหน้าและหลังได้เลยนะคะ ค่ะ การทำความสะอาดก็ประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมุ้งจีบนะคะ เราดีไซน์มาสำหรับถ้าเราไม่อยู่บ้านไม่ต้องการรับอากาศ แนะนำให้เก็บเข้าราง การเก็บเข้ารางจะโปรเทคแดดฝนลมฝุ่นรวมถึงดอกหญ้าค่ะ การใช้งานคร่าวๆประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ